แล้วทั่วบ่ดีแล้วพี่น้องบัดนี้
โดยสิได้กลับไปพี่น้องเอ้ยส่งยาก็มาแล้วไปต้นลาวตาเมื่อก็เด้อทำน้อยเอ้ย
ลบลาวตามเมือง
นอนบ้านหาได้บัดนี้
อ่า
ปวดข้างข้างในโรงพยาบาลนี่แหละเมื่อบ้าน
เสียนข้างซ้ายก็เป็นข้างขวาก็เป็นเลย
โอ้ยมันเสียนหอนมันก็เป็นเบิด
เอ้าวางหันน่ะมันปีนมาทางแม่
อ่า
ปีนไป
มันเสียนเองกู
ปีนไปปีนมา
กูก็สิหัว
เออ
มันแข็งแม่มันน้อยเบิ่งดู
งาม
อันคอมันน่ะมันแข็ง
อืม
นั่นแหละลูกจังว่าเด็กน้อยอั่น
โดยก็
เด็กน้อยพอส่ำนี้น่ะปานมันสิพลิกเป็น
อ่าอันนี้ว่า
จะอวยไปทางนั้นบ่ได้
คนเด่นเป็นเดือนเลยเนาะ
เป็นเดือนน่ะแหละ
อันนี้มันอวยเองเบิ่งดูเนาะ
มันมันออกแต่เก้าเดือนหมดก็แม่อันนี้มัน
อันนี้
เออ
สิบเดือนเรายังได้เอามันออกมา
บ่มันเลย <laughs> มันเลยก่อนจะดึกแล้วบ่
มันแห้งเลยบอกมันแข็งแห้งเลย
อ่า
แห้ง
เป็นไร
อย่าย้อนเขาว่าเลือดไหลก็เอา
ในแขนน่ะ
สามีเอาออกแล้วบ่
อันนั้นขึ้นยื่นขึ้นแล้วนี่จะมาต้องเออ
อ้าว
เออมันเขามันเสียบไปเลย
ของบ่ย่องให้มันอันนั้น
ลองมันปิดโฮมันนะ
อ่า อ่าย่อมันเสียบลง
น่ะนอนตะแคงนะนอนตะแคงมาข้างขวาพี่น้อง
ปีนเองนะ
อืม
อวยเอง
มันเก่งเฮ้ย
เออ
มันเก่ง
แต่ต้นไหนล่ะนะ
ตัว
ก็โดย
โดย
ขึ้นรถน้ำหนัก
อ่า
บ่ละมอยังนาเตียงนะครับ
เก็บเด้อนี่เด้นี่อันนี้แหละ
เก็บเอาของ
เอาแล้วสิเก็บแล้วเอาถ้าเอา
แม็กกี้ เออ เข้าไป
กันสัตว์อันนี้ยังไม่ได้
เลือดเซาออกแล้ว
เบิดระบอแนวเอาทางเด้อลงตู้นั่นสิไปเบิดระบอ
อ๋อเซาแล้ว
โอ้
โอ้ยแม่ อีแม่
โดย
มันคือแตก
อีหยังย่อยซ่าๆได้บัดนี้
มันแตกบ่ คือแตกอีมันได้จะแตก
อันซ่อนในถุงมีถุง
มันได้จะแตกคือ
แม่มันคือแตกแล้วนั่น
จากไหนจังหวะแม่จุก
สะพอน้ำมันออกนะเมื่อคืนนี้นะ
อืม
ใส่ถุงหนึ่งนะ
เอาขวดเอาขวดขวดขวดนี่นะขวดน้ำนะ
เออขวดน้ำนั้นมันเย็นใช่
น้ำซื้อมาเมื่อคืนใส่ตู้เย็นผัดว่ามันทงมันออก
แตกไปแหละ
โอ้ย เสียดายเด้ เหียบหลายหนึ่ง
คงรุดเด้อ
อืม ใช่บ่
ตกแตกเป็นถุงหนึ่งได้เนาะเป็นไง
ไปนั่งทางหน้าพู้นไปปรับเบาะเอา คอยโยกขึ้น เปิดออกไปอีกประตูนะ ลองไปถือของรถเขาเจ้าเด้อ
ถือดอกอย่างเดียว
จับบ่าผัวพู้น
อืมได้ปล่อยนางลง
มาดูสัมภาระน่ะ โอ๊ย เหล้าไฮโซเราผัด อั่น ไผมาเบิ่งในคลิปก็อย่าไปหาเรื่องเราเด้อพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้กินเหล้าในโรงหมอเด้อ เราซื้อมาไว้ใส่ตู้เย็น
ซื้อมาไว้แล้วก็เอาเมือบ่
อือ อ้าว คือนานลงมาแท้ อ้าว เดินออกมาก็ไม่ใช่อีก อ้าว ปวดแข้งปวดขาเดะ
ยังบ่เห็น
พู้นน่ะ อีแม่หิ้วมาเป็นพวงเลยเด้อจั่งไปแตก มันรัดบ่แน่นนะ <coughs> พยาบาลแต่งตัวน่ารักน่ารัก มาแล้ว อิหยังคือ สีดำหรือสีม่วง
สีม่วง
เอาเอาลงในกระสอบนะ
ขมัดบดีขมัดบดี
เสียดายเดะ
เอาลงในกระสอบได้เนาะมาใส่แม่
ใช่
ตรงนั้นตรงหิว
เอาไปเลยนะ
ไว้ข้างในนะ กระสอบได้บ่ดาว
เอามาใส่อันนี้นะ
อืม
ก่อน
มาสอน
เอามาสอนโลด เสียดายเด้อเฮ้ย
อืม คือเป็นว่า
ไปไปขึ้นนำผู้รถนะ
เดี๋ยวนอน ไว้ข้างในเด้อ
เห็นบ่
ซ้อนสอง เออ ซ้อนอย่างละถุง
อย่างนะครับ
โอ๊ย เสียดายเดะ
อืมอยากสบายใจดีบ่
แม่ อือ หิ้วดีดีอีแม่
โอ้ จะเป็น
เอาเข้าไปไว้ในเด้อแม่เอ๋ย
อืม
โอ๊ย แนวแซ่บของฉัน สิขึ้นทางใดเดี๋ยวนี้ เอ้า
แม่มันอยู่ข้างหลัง
อืม
โอ้ยหามือ
อืม
เอาแขนเดียวโลด
อืม อุ้มแขนเดียว อืม
จับมือแล้ว โพดโพด
กลับเที่ยงนะมาเด้อคนเอ้ย
รับเที่ยงไหนเที่ยงหน้าแล้วบัดนี้ไปหาแม่สู้งา
ครับเมื่อได้เมื่อบ้านเมื่อเพื่อนเฮา
เอาขึ้นเด้อ สองดองน่ะเด้อ ขึ้นได้ ขึ้นแม่
โดย
ร้อนปานใดก็อดเอาเด้อแม่เด้อ
โดยแม่สู่แม่ชมอยู่ดอก
<laughs>
เหมือนได้ดอกค่ะ
แม่สู้แม่ซน
โดยแม่น
อ่ะขึ้น หรือว่าสิให้ลูกขึ้นนำบ่
บ่
หือ
ยามใดก็
สิให้ลูกขึ้นนำบ่อีแม่
บ่
คันให้ลูกขึ้นนำก็ย่อมได้นะ อือ
อืมกลับแล้ว
ไปดูส้นกระไฟมาแรงแหละเห็ดสินเนี่ยสู้ง่าย
เตรียมเลย
อืม
เอาโกย ฮอดเวลาแล้วท่านผู้ชม
กลับแล้ว
มาแต่วันศุกร์จนอังคาร
เดี๋ยววันอังคาร
คานเงินทองคานมาหมดเลยนะ
มันจักโมงแล้ววะ
เลย
มาเนาะความสุขความเจริญจงคานมาให้หมด
สิบโมง
ยกเว้นความเจ็บความไข้อย่ามาใกล้พวกเรา
สี่สิบเอ็ดนาที
กินนม
ตื่นกินนม
อืม
หมอบอกว่าสองชั่วโมงให้ปลุกกินนมบ่
ทุกกินนมทุกสองชั่วโมง
อืม บัดนอนก็นอนสี่ชั่วโมงพู้น
อืม
หน่อไม้บ่นั่นน่ะ
ออกกันตลาด
มีมะขามส้มนำพี่น้องกองหางภูเขานี่
เออ
เออทางมา
สองน้องเดี๋ยวลงหมดเนาะ
ว่ามะขามหวาน เพราะว่าไปกินเพราะว่าส้มเราก็อิหยัง ก็
แม่บ่ลงมาทางล่างเลยแม่
อิหยังแหน่วะ เออ น้ำตาล พิลึกพิโลโพดโพแล้วเด้อนี่เด้อ ของซื้อนี่ เกาลัดเราก็เคยกิน มันคือแซ่บแนวนี้บ่
มาฮะ
แม่ได้หยังแม่
ฮะแม่ซื้ออันดักแด้กับอันจีนายกับกระเจียวหมวย
แพงเนาะตลาดอันนี้
จะได้หยังได้กล้วยปิ้งกล้วย
ตลาดนี่บ่มีผักเนาะ หายาก
อีแม่
โดย
อีแม่อยากก็กินเด้อนี่เด้อ
โดย
มีป่าสิป่า บ่มีป่า
เออบ่มีมีดผ่าบ่
มีดอยู่ในศาสนา
จัก
อืม
อีที่ก็ก็กินโต๊ะข้าวผ่านได้นี่
นี่แม่นี่เอาให้เด้อลองกินได้นี่
เราว่า
โดย
เราสิซื้อมากินเรือน
ลูกซังแต่มันติดแข้วนั่นแหละอันนี้นะ
อืม
เรือน
นะ
เมือบัดนี้
<laughs> อันนี้คือ